ผมรู้อยู่แก่ใจว่า ไอ้เรื่องพวกเนี้ย คนอื่นแค่ยังไม่รู้เฉยๆ ถ้ารู้ก็น่าจะมันเหมือนกันละเว้ยเพราะมีช่วงหนึ่งผมจำได้เลยวันนั้นน่ะคนเสียชีวิตวันเดียว100 กว่าคนเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายผมอยากนอนผมมีศักดิ์และสิทธิ์และมีความชอบธรรมที่จะนอนอย่างยิ่ง ตอนประมาณตี 3 ตี 4ที่เราเห็นมหาลัยสะอาด ชุดคนงานพม่านะไม่เอาจะไม่ให้ถึงเป้าหมายก็ไม่ต้องทำเสียเวลาอาจารย์คิดว่าผมไม่รู้จักอาจารย์
แบบขยายความนิดนึงนะคะเผื่อน้องๆที่เขาอาจจะสนใจทางนี้หรือเขาไม่ชัวร์ว่าทางนี้หรือเปล่าเรารู้ได้ไหมว่าเนี่ยคือเป็นเรา
อ๋อ จริงๆในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเนาะ ทุกคนอะทำอะไรแล้วมีความสุขอันนั้นแหละคือสิ่งที่ควรทำแต่ในบทบาทความรับผิดชอบ ก็คือในมนุษย์เนี่ยอะไรที่ทำแล้วมีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นนี่คือสิ่งที่ ควรทำมากๆเพราะมันก็ช่วยทำให้เรามีความสุข แต่ภาวะต่อไปคือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขนั้นเลี้ยงชีพเราได้ไหม ซึ่งถ้าเราทำแล้วเลี้ยงชีพได้ ก็ไม่มีเหตุอย่างอื่นที่เราจะไม่ทำสิ่งนั้น ตั้งต้นจากกระดุมเม็ดแรกคือหาสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข แล้วไม่สร้างความลำบากให้ผู้อื่นนะ แล้วมันจะดีมากถ้าเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เสร็จปุ๊บจากประโยชน์นั้นแล้วมีความสุข ลองเลี้ยงชีพเนี่ยถ้าเลี้ยงได้ทำอันนั้นแหละ ผมยังยืนยันนะผม ขออนุญาตว่าผมนี่แหละเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ แล้วแม้กระทั่งหัวไม่ดีก็ยังไปได้ไกล
ไกลมากเลยค่ะเพราะอาจารย์เป็นศาสตราจารย์
ใช่ ใช่แรงผลักดันของความชอบล้วนๆเลยว่า ชอบอยากทำ อาจารย์ไม่ต้องให้อ่านหรอกผมอยากรู้จังเลยอะไรเงี้ยมันจะไปแบบไม่มีเหนื่อยแล้วตลอดทางการเดินทางผมถึงพูดตอนต้นสัมภาษณ์ว่า ปีที่ผมเป็นอาจารย์ ล้วนสุขทุกปี นี่คือสิ่งที่ผม หาตัวเองให้เจอ
นั่นก็เลยเป็นที่มาของเพจ Mid Earth ไหมคะที่แบบเหมือนอาจารย์ ส่งต่อสิ่งที่อาจารย์รู้สึก
ใช่ ใช่
ชอบมีความสุขกับมัน
ใช่ผมมีความสุขกับเขาเพียงพอสมควรแล้วในช่วง10-20 ปี ผมก็อยากให้คนอื่นมีความสุขบ้าง ผมไม่ได้บอกว่าผมบ้าอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรเงี้ยเพราะผมรู้อยู่แก่ใจว่า ไอ้เรื่องพวกเนี้ย คนอื่นแค่ยังไม่รู้เฉยๆ ถ้ารู้ก็น่าจะมันเหมือนกันละเว้ย ผมก็แค่ส่งต่อไปดูก็มันจริงๆใช่จริงๆ อะไรอะ เพจหรือว่าข้อมูลที่ผมลงไปในเพจอะถามว่าความถูกต้องมันมีไหมมันก็มีเพราะว่ามันเป็นงานวิชาการ แต่ประเด็นที่ทำให้คนชอบหรือว่าคนสนใจอะ เพราะเสน่ห์ของธรณีวิทยาหรือของวิทยาศาสตร์โลกนั่นแหละเขาสนใจอยู่แล้ว ใช่
คือมีอยู่แล้วแค่คนแบบ ยังหาอ่านไม่ได้ง่ายๆอย่างนี้
ใช่ ใช่ผมก็แค่เอาให้เขาอ่านง่ายๆได้สัมผัสง่ายๆจริงๆในเวิร์กเพจเนี่ยผมทำด้วยจุดประสงค์หลายอย่างจุดประสงค์แรกของผมทำก็คือมันเขี้ยวสังคมแหละ เพราะว่าศาสตร์ของวิทยาศาสตร์โลกหนึ่งคือผมรู้อยู่แก่ใจว่าสำคัญ สองมันอยู่ในบทเรียนการศึกษา ผมสอนวิชาวิทยาศาสตร์โลกเด็กที่เรียนนิสิตที่เรียนส่วนหนึ่งก็มาจากคณะครุศาสตร์ เสียงที่ผมได้ยินก็คือเขาบอกว่าเขาต้องสอนวิชานี้ไม่อยากสอนเลยเพราะไม่มี material ในการสอน
อืม
นะซึ่ง ก็อยากจะรู้เหมือนกันถ้ามี material แล้วจะอยากสอนไหม ผมก็ทำสไลด์ให้หมดเลย ทำหนังสือให้ทำแบบฝึกหัดให้ทำเกมให้
โอ้โห เอาเวลา
ใช่แจกให้ ทุกคนแจกให้คุณครูทั่วประเทศเท่าที่เราจะได้เจอกัน ลองดูซิว่าจะมีความสุขไหมผลสุดท้ายจริงๆผมแอบดีใจนะ เป็นดีใจกับคำสั้นๆที่คนพูดอาจจะไม่ได้ก็ได้ เพราะมันเป็นต้นกำเนิดของการทำงานอันนี้ของผม มีอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งอยู่ต่างจังหวัดแล้วมาพูดกับผมว่า รู้สึกโชคดีจังเลยที่ได้สอนวิชานี้ คือวันนั้นผมเติมเต็มที่สุดแล้ว เขาก็พูดผ่านๆว่ารู้สึกโชคดีจังเลยที่ได้สอนวิชานี้ นั่นหมายความว่ามันประสบความสำเร็จแล้วกับการที่ คนจะได้มีโอกาสได้รู้สิ่งที่มันสนุกอยู่แล้วในตัวแหละ ได้ง่าย
แต่เชื่อว่าก็ต้องมีจุดที่เบื่อหน่าย เพราะว่า
หมายถึง
กว่าจะจบเอกกว่าจะเขียนเพลง
อ๋อ
ใช่ แต่ก็ แต่ด้วยความรัก
สองอย่างนะ
ก็คือความ
อย่างแรกต้นทุนผมดีคือผมรักไปแล้ว ใช่เพราะฉะนั้นผมจะเหนื่อยยากข้อที่สองคือ ผมเองคนที่ถ้าผมจะทำ ผมจะต้องทำให้ได้ จริงๆคุณสมบัติเนี่ยก็อยากแชร์ให้ทุกคนเหมือนกันว่า คนน่ะ มันไม่มีอะไรยากเลยโง่ฉลาดไม่เกี่ยว ขอแค่ว่าถึงเวลาเอาจริงให้เอาจริงๆเอาจนกว่าจะได้กัดอย่าปล่อย แต่เวลาถ้าไม่เอาจะไม่ให้ถึงเป้าหมายก็ไม่ต้องทำเสียเวลา เราไม่หยอกแยะ เราไม่ต่อยมั่วเราไม่แยะแต่ถ้าจะเอาคือต่อยจนกว่าจะลงเนี่ยเป็นนิสัย
คือโฟกัสแล้วก็ ไป
ใช่โฟกัสไปให้ถึง แล้วสิ่งสำคัญที่สุดซึ่งตอนนี้ผมทำแล้วผมก็คิดว่าผมโอเคอะหมายถึงว่า ใจน้อมกับตัวเองอะคือ ไปให้สุดแล้วหยุดให้เป็น
หยุดเมื่อไหร่
ผมหยุดแล้ว ผมหยุดแล้วในมิติของการที่ ผมต้องการผมแบบปรารถนาตำแหน่งทางวิชาการ เมื่อผมทำเสร็จ ผมก็ไม่ทำต่อ เพราะผมรู้สึกว่าผมอยากกลับ คือผมไม่ได้อยากสูงไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันสุดท้าย ใช่แต่ผมอยากอยู่แค่ประมาณนี้แหละ
อืม
ผมพอใจอย่างที่สุดและผมก็อยาก ช่วยข้างทางช่วยอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆใช่
ก็คือมิดเออหรือให้ความรู้
ใช่นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำผมก็จะทำไปเรื่อยๆ ถามว่าเบื่อไหม อนาคตไม่รู้อะแต่ตอนนี้ก็ยังสุข เมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ให้หยุด หยุดแล้วลองไปเผื่อแผ่กับคนอื่นบ้าง
อืม
ใช่ ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้มากเลย เรื่องของ ความสุขจากการให้ ผมก็ไม่เคยมาก่อนว่ามันเป็นแบบนี้แต่เนี้ย เรามาเจอกันในวันเนี้ยก็เพราะไอ้เพจนี้นี่แหละเรามาเจอกันแล้วเพราะผมให้นี่แหละ คือการให้อะให้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน สุดท้ายอะความสุขมันจะกลับมาหาเราเอง แล้วความสุขนะ มันหอมมากมันอร่อยกว่าข้าวอีกเลย ถ้ามีโอกาสอยากเชิญชวนให้ทำแต่ถ้ายังไม่ถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ไม่ต้องมา ทำให้ถึงเป้าหมายของตัวเอง
แต่มีความเข้าใจ อาจารย์นะคะ คิดว่าเป็น หนึ่งใน ลักษณะ ลึกๆของ คนที่ มีความสุข ในการ หนึ่งในอาชีพของการเป็นอาจารย์ อันนี้อาจจะแอบแชร์เหมือนตอนที่เรารู้สึกอยากมาเป็นอาจารย์เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นชีวิตที่เหมือนเข้าอาจจะดูน่ากลัวนะคือบางทีเราจะชอบคิดว่าถ้าวันนี้แบบเดินออกไปแล้วถูกรถชนสิ่งไหนที่จะทำหรือไม่ทำแล้วก็รู้สึกว่าอาชีพอาจารย์เป็นอาชีพที่แบบถ้าเดินออกไปแล้วถูกรถชนต้องยิ้มเพราะมันทุกวันมันทำให้ใคร
มัน เฮ้ย ผมคิดเหมือนอาจารย์เป๊ะ ใช่เอาง่ายๆเลยนะพูดแบบว่า ห้าวๆหำๆแบบผม เกิดอีกกี่ชาติเราถึงจะได้เป็นอาจารย์แต่เมื่อเราได้มีโอกาสได้เป็นอาจารย์แล้วเราก็ทำให้เต็มที่เพราะไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่
ใช่
เหมือนก็ชีวิตก็โฟกัสในสิ่งที่จำเป็นกับเราก่อน
ถูกดูแลตัวเองให้ดีให้ตัวเองพอใจในชีวิตตัวเองก่อน แล้วค่อยไปดูแลคน มีอยู่นิดเดียวคือถ้า อย่าเผลอเพราะบางทีการเดินทางเราไกล อย่าเผลอที่ ตั้งเป้าเพิ่มไปเรื่อยๆจนวันสุดท้าย หรือช่วงปลายทาง เพราะคุณจะต้องวิ่งทั้งชีวิตคุณจะต้อง depend on อะไรทั้งชีวิต มีจุดที่ ปลอดภัยแล้วพอใจแล้วแล้วครับเนี่ยก็ทำทุกอย่างอย่างมีความสุข
เป็นแบบ ก็คือการอาจารย์อยากจะแนะนำว่าแบบเหมือนการให้อะไรกับผู้อื่นโดยที่เราแบบพอแล้วมันมีมันได้รับความสุขกลับมาจริงๆนะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
จริงๆ
มันปิ่มใจนะ
ผมใช่ มันปลื้มปิ่มมันมีความสุข
มันนอนหลับแล้วยิ้ม บางทีถึงให้เด็กโกรธเรานะแต่เรารู้ว่าเราไม่ได้คือไม่รู้ว่าจะได้คือแบบบางทีแบบเรารู้ว่าเราทำดีเราหวังดีอะไรอย่างเงี้ยมันอิ่มใจ
โดนตอบสนองใช่
งั้น อยากจะขอถามอาจารย์ในช่วงของ แบบที่ผ่านมาจนถึงทุกวันเนี่ย บทบาทอะไรที่อาจารย์รู้สึกท้าทาย หรือยากสำหรับอาจารย์ที่จะผ่านมันไปได้ไหมคะ การทำการยื่นเป็นอะไร
อ๋อ หนึ่งไม่มีอะไรท้าทายสำหรับผม
โอ้โห
จริงๆไม่ใช่เพราะผมเก่งหรืออวดเก่งหนึ่งไม่มีอะไรท้าทายสำหรับผม สองไม่มีอะไรยากสำหรับผมเพราะผมไม่เคยประเมินเป้าหมายตั้งแต่ ผมจะมีหน้าที่ตื่นขึ้นมาและทำวันนี้ให้ดีที่สุดใช้เวลาให้มีประโยชน์ที่สุด ได้แค่ไหนแค่นั้น อันนี้คือมุมของผมเพราะฉะนั้นคือ
อืม
ผมไม่มีว่า เฮ้ยมันท้าทายมันยากมันทำไม่ได้ ความยากจะทำให้เราแตกต่างความยากนั่นหมายความว่าทำได้แต่ยากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผ่านไม่ได้เราก็เหมือนคนทั่วไปที่เรายังยืนอยู่ตรงนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราผ่านความยากไปได้ เราจะแตกต่างจากคนทั่วไป เรียนปริญญาตรียากไหม
ก็ยากในตอนนั้น
ยาก ใช่วันที่จบปริญญาตรีก็จะทำให้เราแตกต่างจากเราตอนมัธยมปีที่
ผมใจ นุ้ยแบบอาจารย์เก่งมากเลยแล้วแนะนำได้ไหมอันนี้แนะนำส่วนตัว
ครับ
ทำยังไงจะได้สอบ อยู่ในศาสนา
โอ้ อาจารย์เก่งอยู่แล้วว่า อันนี้อัดอยู่อ่ะ ไม่อาจารย์คิดว่าผมไม่รู้จักอาจารย์ผมรู้จักอาจารย์อาจารย์เก่งอยู่แล้ว
อุ้ย
ใช่ หนึ่งคืออาจารย์เก่งอยู่แล้วสองคือทำยังไงถึงจะได้อาจารย์แค่ทำไปเรื่อยๆเดินตาม
ไม่
stroke อาจารย์
อืม
ใช่ เดินตาม stroke อาจารย์ จริงๆ แอบง่ายนิดนึงตื่นขึ้นมาด้วยภาวะวุฒิภาวะอย่างเราเราแยกได้ว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ทำได้อันนี้ทำได้อันนี้ทำได้ อันไหนที่อาจารย์ทำได้อาจารย์แค่ทำอย่างที่อาจารย์ทำใช่
อื ม
สุดท้าย in the end มันถึงอยู่แล้ว
อืม
ผมอยากจะบอกพูดแบบ inner แรงเลยนะ ถ้าอาจารย์เห็นผมตอนปริญญาตรีตอนสตาร์ทเป็นอาจารย์ อาจารย์โปรดมองผมเป็นตัวอย่าง ว่า มันทำได้ กูก็ต้องทำได้ เพราะผมนะไม่มีวี่แววที่จะทำได้เลย อาจารย์ทำได้อาจารย์เชื่อผม ได้ชัวร์แต่ว่า อันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยนะ ผมทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และระหว่างทาง ผมทำบุญมาตามทาง ผมไม่เคย เดินไปแบบ เห็นแก่ตัวหรือว่าทิ้งอะไรไม่ดีไว้ข้างหลังมีโอกาส โอเคเป้าหมายหลักเราไปทางนี้แต่มีโอกาสเราก็ให้ข้างทางให้ข้างทาง ผมว่าพอถึงจังหวะหนึ่งโดยเฉพาะตำแหน่งสูง ด้านวิชาการ บางที มุมผมย้ำเป็นครั้งที่สอง
อืม
เป็นเรื่องของวาสนา
อืม
ผมว่าลมใต้ปีกสำคัญซึ่งลมใต้ปีกของผมในที่นี้ไม่ได้หมายถึง connection แต่ลมใต้ปีกนั่นคือ บุญในมุมของผม
อืม
ครับ อย่างผมทำได้อาจารย์ทำได้1,000,000%นะ อาจารย์ทำได้หน้าที่ของอาจารย์ตอนนี้ไม่ใช่หน้าที่ว่าทำยังไง ให้ได้ให้ได้สุดท้ายมันจะได้อยู่แล้วอาจารย์ฟังผมดีนะ หน้าที่ของอาจารย์ตอนนี้หรือของเราก็ได้ คือรักษาสุขภาพให้ดีๆเพราะวันที่ได้อาจารย์จะได้มีเวลาในการ ผมใช้คำว่า เสพกับสิ่งที่อาจารย์ต้องการนานๆ
ได้ประโยชน์เยอะมากเลยกลายเป็นแบบ
ครับ
มีความตอนแรกนึกว่าคือจากรู้จักอาจารย์คือบังเอิญแอบติดตามอาจารย์ ในไม่รู้พูดได้หรือเปล่า
เฟซส่วนตัว
Facebook
เฟซส่วนตัวใช่
เฟซส่วนตัว
เลยมีความรู้สึกว่าต้องมาแนวเฮฮา ฮาเฮแล้วเตรียมเสียงมาแบบตอนเริ่มจะเราเตรียมเสียงก็แบบฮาเฮอะไรอย่างเงี้ยแบบสนุกแต่ว่า กลายเป็นแบบ
ได้ได้ได้โอ้ยได้
emotional เป็น touching จิตใจแล้วก็ได้แรงอีกมุมอ๋อรู้สึกว่าอีกมุมหนึ่งของอาจารย์ไหมคะเพราะว่าอ้อแอบดูสัมภาษณ์อาจารย์จะมาอีกแบบหนึ่ง
ผมได้เลย ผมอยากแชร์นะอ่ะเฟซผมใช่ไหมเป็นเฟซที่ลงแต่มุกตลก แล้วผมก็ไม่ได้แบบว่าอยากสร้างตัวตนว่าเป็นคนสองบุคลิกหรือว่าอยากอะไรไม่จริงๆอ่ะคือ
ใช่
มุกตลกเนี่ยผมลงตอนโควิด เพราะมีช่วงหนึ่งผมจำได้เลยวันนั้นน่ะคนเสียชีวิตวันเดียว100 กว่าคนแล้ว ตอนนั้นเราก็ไม่ได้อยู่ที่มหาลัยแต่กระแสข่าวในมหาลัยคือเด็กดาวหมดเลย จิตตกกันหมดผมก็เลยว่าไม่รู้จะทำอะไรผมก็ปล่อยมุกตลกมุกตลกไปเรื่อยๆมุกตลกไปเรื่อยๆพอปล่อยไปเรื่อยๆสิ่งที่ผมได้รับคือ เฮ้ยเพื่อนเราน้องเราลูกศิษย์เราญาติพี่น้องเราไม่เห็นหน้าแต่ก็รู้ได้ว่าเขาน่าจะมีรอยยิ้มไหมเฮ้ยผมว่าโอเคนะ ข้อที่หนึ่งถือว่า ให้ความสุขกับคนอื่นโดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ข้อที่สองผมบอกอาจารย์ว่า กลายเป็นอะพอลงมุกตลกไปเรื่อยๆมันปรับมูดผมเหมือนกันนะ มันกลายเป็น ผมกลายเป็นคีปมูดที่กลายเป็นมองโลกในแง่ดีเป็นส่วนใหญ่ ใช่ไปเองแล้วบางที ไอ้สำนวนที่เล่นตลกที่อะไรเนี่ยก็ได้ถูกนำมาใช้ในการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ กลายเป็นมีแต่มีประโยชน์
ชอบค่ะ
อืม
ก็คือเข้าไปดูจริงๆชอบทำให้ คืออ้อก็ไม่รู้บางมุกมันบางมุกก็ตลกบางคือตลกทุกมุกแต่บางมุกมีความ
นายยังไม่ได้อยู่ในวงการไง
เขาเรียกว่า อาจารย์ใช้คำว่าเกลียนหรือว่ามุกเขาเรียกว่ามุกอะไรอ่ะที่มันแบบมันก็มันตลกแต่มันแบบ
เรียน ไง นายยังไม่เข้าหมอดในวงการนายเพิ่งเข้าในวงการนายต้องมีแบบว่า ใช่ไหมหลายโหมดอย่างนี้
อืมใช่ค่ะเออมาถึงการดูแลสุขภาพไหมคะ
ครับ
อาจารย์มีทริคในการดูแลสุขภาพยังไงคะเพราะว่าจริงๆธรณีวิทยาก็ต้องลุยใช่ไหม
ใช่ สุขภาพที่ผมดูแล ผมอย่างที่ผมบอกอาจารย์ครับอยากแนะนำให้อาจารย์ดูแลสุขภาพเนาะผมก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามดูแลสุขภาพถึงแม้ว่าสภาพร่างกายที่เห็นของผมอะคือจริงๆสิ่งที่เห็นอะคืออ้วนอะไรเงี้ย แต่ผมถ้าทำได้ผมก็พยายามจะดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกาย ผมมาเดินเกือบทุกเช้านะ
อาจารย์น่าจะต้องแข็งแรงนะธรณี
ใช่ตี 3ตี 4อะไรเงี้ย
ฮะ
ไม่คนแก่
เดี๋ยวอาจารย์นอนกี่โมงคะ
อาจารย์นอนแล้วเหรอคะ
ทุ่มครึ่ง
โอ้โห
อุ้ยจะบอกว่า
อาจารย์กินข้าวเย็นกี่โมงคะ
5 โมง 6 โมงจะบอกว่าเป็นเองเมื่อก่อนผมนอนตีสองตีสามเหมือนกันแล้วผมก็ยังแซวรุ่นพี่ที่เป็นอาจารย์อยู่เลยว่าพี่
โอ้โห
อะไรเนี่ยพี่มาตื่นอะไรตีสี่อะไรเงี้ยเออ เขาบอกว่าเดี๋ยวรอดูพออายุ40อ่ะเดี๋ยวจะเป็นไปเองพอผมอายุ40อ่ะทุ่มครึ่งสองทุ่มเนี่ยผมงอแงเป็นเด็กแล้วนะ ใช่
อยากกลับบ้านไปนอนแล้ว
ใช่แล้วพอตีสามตีสี่ตื่นเองให้นอนก็นอนไม่ได้แล้วนะ ผมก็ใช้เวลานะมันเหมือนมันปรับไปเองอะเป็นอะไร
อาจารย์ออกกำลังกายหนูเดินที่ไหนบ้างหรือว่าไปเดินที่ไม่เผื่อเจอหนูแต่หนูว่ายังไม่นอน
อ่าใช่ เดิน ผมไป
หนูก็ไปออกเหมือนกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวที่ไหน
ยังไม่นอนคือตีสามนี่ยังไม่นอนหรอ
ไม่ก็คือหลังลูกหลับแล้วก็จะจัดการชีวิตบางทีก็คือไปที่จิมตอนตีหนึ่ง ตีหนึ่งถึงตีสอง
สอบตกแล้วนายอ่ะ
ไม่ก็เลยกลัวว่าแบบเดี๋ยวบางทีไปเจอกันที่ไหนว่าคนละช่วงเวลา
ไม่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 อ๋อผมชอบเอาดอ
ที่ไหนคะตีสามตีสี่
ผมชอบเอาดอ เอาดอคือจริงๆที่คอนโดมีฟิตเนสแต่ไม่ค่อยชอบผมจะขับรถมาสองที่ ที่เนี้ยหน้าพระรูปแล้วอะ กับไม่งั้นก็สวนลุม
อ๋อ โอเค
สวนลุมเนี่ยถ้าอยากแบบว่า เอาออกกำลังกายบางหน้าแล้วไปกินไข่ลวกอะอย่างเงี้ยผมก็จะไปสวนลุม
โอเค
ใช่
คนละที่กันค่ะนึกว่า
ใช่แต่ถ้าอยากสงบอะผมมาเดินที่หน้าพระรูปถ้าจะพูดพม่าเป็นแล้วผมอะ ตอนประมาณตีสามตีสี่ที่เราเห็นมหาลัยสะอาด ชุดคนงานพม่านะ
อืม
มากกว่าตอนตีสามตีสี่ เปิดวิทยุพม่าอะไรเงี้ย จะโตประมาณได้
แทบจะพูดพม่าได้
ตีห้าก็นั่งทำงาน
ใหม่ ตีห้ากัน ตีสามตีสี่แล้วก็ไม่ใช่ตีสามทุกวันเออผมเคารพนาฬิกาชีวิตตัวเอง ตื่นตอนไหนก็ตื่นปกติจะตื่นตีสี่ตีสี่ครึ่งตีห้าวันไหนเหนื่อยๆรู้เลยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยช่วงหลังผมจะล้าผมก็ตื่นตีเกือบ6 โมงอะไรเงี้ยซึ่งเวลาที่เหลือก็อาบน้ำแล้วก็ อะไรอ่ะ to do list วันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม
เราต้องทำอะไรบ้างวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างถ้าเวลาเหลือก็โพสเฟซบุ๊ก ความรู้ ก็ถือว่าตักบาตรตอนเช้า
ใช่ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าใจหนูผิด มันเป็นบางวันบางวันหนูก็หมดนอนเร็ว ตื่นเช้าอืมค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าใจว่าเป็นแบบ
อันนึงผมเคย พยายามลองทำเด็กๆฟังด้วยนะ เฮ้ย จริงๆมันเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว เราอ่ะมีเวลาคนละ24 ชั่วโมง เราไม่จำเป็นต้องนอนดึกเลยแม้แต่นิดเดียว ขอแค่ตอนกลางวันที่ร่างกายเราตื่นเราใช้ให้มันมีประสิทธิภาพ มันได้งานเยอะมากๆผมพูดแล้วอันนี้เป็นจริงเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายผมอยากนอนผมมีศักดิ์และสิทธิ์และมีความชอบธรรมที่จะนอนอย่างยิ่งเพราะกลางวันด้วยสองมือ ผมทำได้แค่นี้แหละพอแล้ว
อืม อาจารย์ก็นอนไม่เยอะนะคะเพราะอาจารย์ตื่นตอนตีสาม
อุ้ยทุ่มหนึ่ง เกือบครบออกเตนะเกือบครบ8อะถูกป่ะล่ะ
ถูกได้ อ๋อก็เจ็บ
แต่อยู่ ถือว่าเป็นเด็กอนามัยอะไรแล้วก็
ใช่
เรียกว่าอะไร
เขาจะนอนประมาณ5 ทุ่ม
สุขภาพจิตหมายถึงว่า ผมจะช่างมันบ่อยอะ แล้วแต่ ช่างมัน เรื่องของกูว่าไม่เกี่ยว เราเป็นแบบนี้แล้วก็ มันดีนะหลังฝึกบ่อยๆมันจะปลดพันธนาการ เรื่องหลายเรื่องอ่ะ มันก็น่าตลกเหมือนกันนะ เราอุตส่าห์เรียนมาจนถึงด็อกเตอร์เราอุตส่าห์เป็นอาจารย์เราอะไรเงี้ยแต่การแบบว่า ปลดอารมณ์ที่มันเป็นพิษกับตัวเราออกเราปลดไม่ได้ ตลกดี ผมว่า เขาเรียกอะไรคุณวุฒิเราขนาดเนี้ยเรื่องของอารมณ์เราก็ควรตัดให้ได้ ซึ่งมันจะช่วยได้มาก
อาหารการกินนี้ด้วยไหมคะ
อาหารการกิน โอ้ยถ้าพูดตามตรงอ่ะผมก็อยากกินอาหารดีๆแล้วผมก็รู้ว่าผมควรกินอะไร แต่เหมือนด้วยวินัยของผมที่ไม่ค่อยโอเคกับ มีเขาเรียกอะไร สังคมเพื่อนที่ไม่ใช่ไปปาร์ตี้นะสังคมเพื่อนในการไปกินข้าวด้วยกันเพราะฉะนั้นอาหารการกินผม ออกจะไม่ healthy เท่าไหร่นะแต่ก็หันหัวไปในทิศทางที่ว่าถ้าเลือกได้ก็อยากจะ healthy
เราจะทำตัวให้ยังแข็งแรงเพื่อการธรณีวิทยามันมี minimum บังคับไหมคะแบบขั้นต่ำว่าเฮ้ยต้องออกกำลังกายเท่านี้ต้องวิ่งต้องอะไรต้องอะไร
อ๋อไม่มีหรอกครับอาจารย์ ผมว่าไม่มีแล้วด้วยธรรมชาติของงานจะทำให้เราปรับตัวเอง ด้วยธรรมชาติของงานจะทำให้เราปรับตัวว่าแค่นี้ไหวแค่นี้ไม่ไหวผมก็ไม่ฝืนด้วยนะ เมื่อก่อนผมเคย ได้มากกว่านี้หมายถึงว่า outdoor ได้มากกว่านี้แต่ตอนนี้ลดลงเราก็ต้องยอมรับธรรมชาติ ทั้งยอมรับในมิติของเราด้วยแล้วก็ทั้ง จริงๆคือเปิดโอกาสให้ น้องๆรุ่นใหม่ได้มีโอกาสทำด้วย
ก็ทำสตาร์ทอัพ for DNA ค่ะก็เลยเหมือนใน ตัวอาจารย์จากภายนอกหรือภายในก็ได้ ตรงไหนที่อาจารย์คิดว่ามีเสน่ห์ที่สุด
อ๋อ
หรือว่าแบบเอ๊ะอยากให้ลอง
มีเสน่ห์ที่สุดล่ะครับ
ใช่หรือว่ามั่นใจที่สุดก็ได้ว่าแบบเอ้ยถ้าตรงจุดเนี้ย
อุ้ย
อันนี้แหละ
มีเสน่ห์ที่สุดเนี่ย ท่านผู้ชมมองมาที่ผมเลยสภาพภายนอกเป็นไงอ่ะมันมีเสน่ห์ไม่แต่ส่วนหนึ่งที่ผมก็ เซลล์ไม่หยอกเหมือนกันก็คือ ความ ผมว่าความบริสุทธิ์ใจจริงใจและตรงไปตรงมาจากภายในของผมนี่ น่าจะมีเสน่ห์ที่สุด จริงๆผมก็ชอบนิสัยของผมนะที่ ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองแล้วก็ ตรงไปตรงมา เนี่ยคือผมว่านี่คือเสน่ห์ของผมความจริงใจแล้วกัน
อืม
อย่ามาหวังเสน่ห์จาก ภายนอกเลย
อุ้ยแต่อย่างนี้น่าจะถูกใจสาวๆค่ะสุดท้ายแล้วจะขอให้อาจารย์ทำท่า
โอ้โห
น่ารักน่ารัก
ทำไม่เถีย
แล้วก็ขออนุญาตให้ธนาราด้วยค่ะขออนุญาตเลือกให้จริงๆเรามีเซรั่ม
อ๋อขอบคุณครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับอาจารย์
กับโลชั่นกลางวันเป็นบำรุงค่ะด้วยโปรไบโอติกและ
หาหน้า
active ingredient ก็คือจะมี จุลินทรีย์ค่ะ
ครับ
แล้วก็สารสำคัญจุลินทรีย์จะใส่ในรูปที่ตายแล้วอะค่ะแล้วก็สารสำคัญจากจุลินทรีย์ต่างๆค่ะเรามีเซรั่มแล้วก็มีบำรุงกลางวันพร้อมกันแดดแต่ว่าขออนุญาตเลือกให้อาจารย์เป็นบำรุงกลางวันพร้อมกันแดดเพราะว่าอาจารย์จะได้ใช้จริงออกแดดจริง
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับ ครับผม ได้
อาจารย์ถ้าใช้แล้วแล้วผิวผ่องขึ้น อาจารย์บอกหนูนะคะหนูจะใจฟูมากได้สนับสนุนเพจมิสเอิร์ธ
เฮ้ย
ค่ะ
แบบเอาไปบอกต่อนักธรณีวิทยาที่แบบต้องออก field อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนั้น
น่าจะมีประโยชน์มากๆด้วย
ค่ะแต่คิดว่าเพจมิสเอิร์ธเวลาอาจารย์ไปออกคืออาจารย์ผ่องขึ้นหนูก็ happy อะค่ะ
ได้อาคาร
อาจารย์เอาท่าไหนคะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกัน
ขับเบอร์ขับเบอร์
ชอบชอบ
พี่เห็นได้ผมหน่อยบอกว่าไง เอาแบบพอสมควรอะอาจจะแบบอย่าไปตัดลง
อย่างนี้
เด็กวัยรุ่นมีท่าแนะนำไหม
นี่อาจารย์ทำท่าละ
ไหน ทำไงอะ
เด็กวัยรุ่นมีท่าแนะนำไหม
การใช้ผลิตภัณฑ์โค้ดด้วยก็ได้ค่ะอย่างดี
ทำไงอะโอ้เขินหน้า
นี่อย่างนี้อาจารย์อาจารย์ชูข้างหนึ่งก็ทำอย่างนี้ข้างหนึ่ง
นะ
อ๋อ
อ่าได้อ่ะ
แล้วครูก็ข้างนี้
โอ้โห
แล้วก็อย่างนี้ไปด้วย
เนาะ
ไม่เกรงใจวงการผมเลย
อ๋อ ใครเคยทำไหม
นี่ค่ะใช่
โชคดีผมมีลูกสาวอ่ะ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
มา
โอเคค่ะขอบคุณอาจารย์สันติสำหรับวันนี้มากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับผม
Into a stranger, could have seen it coming. It's human nature. Everyone.